เรื่องสตาร์ทอัพเนี่ยผมก็มีความสนใจอย่างมากมาหลายปีแล้ว ถ้าจะพูดไปก็เมื่อแต่ว่าคำว่าหลายปีนี่ก็คือ ตอนนั้นอายุมากแล้วนะ อายุ จะหกสิบแล้ว เราก็เริ่มสนใจเรื่องสตาร์ทอัพมาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าเห็นความเป็นไปของโลกใบนี้ ว่ามันเคลื่อนที่เร็วมาก โลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในหลายๆภาคส่วนและในหลายๆมิติ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าธุรกิจโดยทั่วไปโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความมั่นคงของชาติเนี่ยมันต้อง เกิดจาก smart people เกิดจากคนที่มีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยี และคนรุ่นที่มาแรงที่สุดในกระแสนั้นก็คือคนรุ่นใหม่แทบทั้งสิ้น ลูกหลานผมที่รวมทั้งของญาติมิตรด้วยเนี่ย ทุกคนเนี่ยเดินเข้าสู่ เส้นทางของเทคโนโลยี เส้นทางของดิจิทัล กันมายาวนานแล้ว แต่ก็ตระหนักเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือ การที่คนจะเข้าถึงเรื่องความรู้เรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่องดิจิทัล ได้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่าย มันเท่ากับว่าเราปล่อยให้มันกระแสมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ปล่อยให้ไปตามกระแส ผมจะคิดว่าคนไทย จำนวนมากที่มีความรู้ความเข้าใจจริงๆ ในเรื่องเทคโนโลยีในเรื่อง digital transform เนี่ย ยังมีอีกมากมาย เพราะเนื่องจากผมเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบ ชอบคุยกับเด็กรุ่นใหม่ เด็กที่มาหาผมที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็อายุแค่ยี่สิบกว่าสามสิบกว่ากันสัก เป็นส่วนใหญ่ ไม่มีคนคนแก่ๆแบบเราเนี่ยพวก gen แบบ gen เดียวกับเราเนี่ยมัน แทบจะไม่มีเลย ที่จะมาคิดในมุมที่จะสตาร์ท มันในมุมสตาร์ทอัพผมก็กึ่งกึ่งเปิดเวทีให้เปิดห้อง เปิดห้องให้คนรุ่นใหม่ เข้ามาพูดคุย ก็เลย ทำไปทำมาก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของผม วิถีของผมเนี่ยผูกพันอยู่กับเรื่องการ transform การเปลี่ยนแปลงจากยุคหนึ่งไปสู่ยุคหนึ่ง ผมไม่ใช่นักเทคโนโลยี พื้นฐานในเรื่องเทคโนโลยีนั้นมีน้อยมากหรือหรือแทบจะไม่มีเลย แต่เป็นคนที่สนใจความเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่สนใจเรื่อง change และการ manage change มาก ในทุกๆ องค์กรที่เราเข้าไปมีส่วน ในการไม่ว่าจะเข้าไป turn around หรือเข้าไปลงทุนเนี่ยเราจะ เราจะตั้งประเด็นเรื่อง change เป็นเป้าหมาย แต่ว่า change มันก็ไม่ได้หมายว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจนเกินไป change ทั้งหลายมันขึ้นอยู่กับ คนทั้งนั้นแหละ ถ้าคนเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการความเปลี่ยนแปลงอย่างดีแล้วเนี่ยมันทำให้ประเทศเราก็เคลื่อนไปได้อย่างอย่างมีเป้าหมาย แล้วก็ มีองค์ประกอบที่ สามารถไปต่อได้ไกล ตอนที่ผมเปิด ให้สตาร์ทอัพ เข้ามาพูดคุยเนี่ยก็เรียนตรงๆเลยว่านะ เรียนตรงนะครับว่าสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เนี่ยไปไม่ถึงเป้า เคยได้ยินไหมครับผมเคยพูดแล้วเคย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 สัมภาษณ์แล้วสตาร์ทแล้วไม่ up เนี่ยเยอะ สตาร์ทแล้ว up แล้วไปต่อไม่ถูกก็เยอะ ผมเลยเป็นเหมือน อย่าเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์เลยเป็นเรียกว่าอาจจะมีประสบการณ์มากกว่า พวกคนรุ่นใหม่หน่อย ผมก็เพียงแค่ เอาประสบการณ์ ความล้มเหลวที่ผ่านมาของเรานะมาเป็นเครื่องมือในการช่วยให้สตาร์ทอัพสามารถปรับแผนหรือวางแผนการดำเนินธุรกิจของตัวเองไปได้ใหม่ ก็ไม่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 บังอาจกล่าวอ้างหรอกครับว่าทำให้ ไปได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จแค่ไหนเพียงใดแต่ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ หัวใจยัง ยังมั่นคง ยังพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือสตาร์ทอัพอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ จากคำถามที่ว่ามีองค์ประกอบอะไรไหมที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะคัดหรือเลือก ตอนใหม่ๆเนี่ยแทบจะไม่มีองค์ประกอบเลยถ้ารู้ว่าเป็นสตาร์ทอัพนี่ มาเลยแต่พักหลังเนี่ยคือเนื่องจากมากันเยอะเนี่ยก็ต้องเลือกเฟ้นหน่อย แล้วก็บังเอิญเราอาจจะเรียกว่า ใน network การทำธุรกิจของเรา ผมจะเลือกที่ สตาร์ทอัพที่สามารถมาเชื่อมหรือต่อกับธุรกิจที่เราสร้าง network ไว้ เพื่อทำให้เขาโตโตได้เร็วเดินได้เร็ว อ่ะ ฉะนั้นในเบื้องต้นอ่ะ เมื่อไม่นานนี้เองก็เลยเกิดกติกาใหม่ขึ้นมาว่าเอ้ยสตาร์ทอัพที่อยู่มาเนี่ยอันนี้ไม่เป็นเงื่อนไขนะถ้ามี สอง จี มาด้วยเนี่ยผมจะให้ความ <laughs> จะให้ ให้ให้น้ำหนักเป็นพิเศษ สอง จี คืออะไร G ที่หนึ่งอยู่มี growth G ที่สองอยู่มี gain มากน้อยไม่เป็นไร นั่นแปลว่าอยู่มีความสามารถในการ มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการบริหารจัดการ ทำให้ธุรกิจอยู่มีมีความเติบโต ใช่ไหมแล้ว ทำให้เกิดผลอะไรได้ด้วยอย่างเงี้ยพอมี สอง จี ปั๊บเนี่ย มันง่ายละ และจะเร็ว และจากนี้ต่อไปจะดูนะฮะคอยดูนะครับ เมื่อวานนี้ผมเพิ่งประชุมกับทีม youngster ของ ของสภาอุตสาหกรรมที่ได้กรุณามามาเยี่ยมเยียนแล้วมาขอแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน นะ ผมเพิ่งพบ ว่า โอ้คนไทยบริษัทคนไทยที่มีความสามารถในเรื่องเทคโนโลยีนี่ยังมีอีกเยอะมากนะครับ ที่รอความช่วยเหลือ เขาก็ หลายบริษัทเขาก็ ยืนหยัดอยู่ได้แล้วแต่ยืนหยัดอยู่ได้แค่ระดับหนึ่งแล้วผมหลังจากสัมภาษณ์แล้วผมก็มองเห็นว่า เขาสามารถไปต่อได้อย่างแน่นอนเนี่ยผมคิดว่า เดี๋ยวเราคอย คอยดูกัน ถ้าช่วยกันได้มาช่วยนะเราดูว่าเราสามารถที่จะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆแล้วก็ช่องทางใหม่ๆให้กับคนรุ่นใหม่นี้ได้คักแค่แค่ไหนเพียงใด ก็ถือว่าผมผมผม ไม่บังอาจตั้งตนเป็นเป็น center หรอกนะแต่ว่าขอเป็นแกนแกนหนึ่งในการที่จะช่วยขับเคลื่อน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเรามองเรื่อง เรื่องประเทศชาติเป็นหลักเราอยากเห็นประเทศนี้มีอนาคตที่ดีเราอยากเห็นลูกหลานเราในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขามีวิถีชีวิต ที่ยังคงยึดโยงกับ วัฒนธรรมและประเพณีของเรา ผมเริ่มเมื่อกี้ผมเรียนว่าผมเริ่มสนใจตั้งแต่ตอนที่ผมอายุหกสิบ หกสิบนี่ตอนนี้ผมเจ็ดสิบห้าแล้วนะบริษัทที่ ลงทุนไป ที่ที่ยอมลงทุนด้วยนะคือมันมีบริษัทที่เรา เพียงแค่ช่วยเหลือ นะฮะไปช่วยเติม เรื่อง เรื่องความแข็งแกร่งในทางด้าน financial กับเขานิดหน่อยเป็นช่วงระยะสั้นๆอันนี้ก็เยอะแล้วก็ที่ยังคงลงทุนอยู่เขาอันนี้ก็ ก็มีอยู่พอสมควร นะฮะที่เป็น listed แล้ว ก็มีอยู่บางส่วนแต่ว่าอีกภายในสองปีนี้จะมี listed อีกหลายบริษัทที่ ที่ที่เข้าเกณฑ์ผมลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพไม่ได้เป็นเป็นร้อยอะฮะถ้าพูดถึงการลงทุนในตลาดทุนเนี่ยเป็นเป็นเป็นร้อยร้อยบริษัทใช่นะฮะแต่ว่าถ้าลงทุนในสตาร์ทอัพเนี่ย มีไม่มากไม่มากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราอาจจะ เลือกเฟ้นหน่อยในชั้นต้นก็ อาจจะเป็นเพียงแค่ที่ปรึกษาแต่ในช่วงต่อๆมาก็เริ่มที่จะลงทุนเพื่อช่วยเหลือสภาพคล่อง ฮะแล้วก็มีหลายบริษัทที่เดินต่อได้แต่หลายบริษัทที่เดินต่อไม่ได้ก็มีนะครับถ้าเราเลือกคือตั้งเป้าที่คนเป็นใหญ่เนี่ยเราก็ควรจะเลือก ให้น้อยเลือกประเภท ประเภทเทคโนโลยีประเภทบริษัทให้น้อยแต่ แค่บางบางบริษัทเท่านั้นเองที่สามารถไป synergy กับบางบริษัทที่ผม ให้ความช่วยเหลือไปแล้วหรือหรือบางบริษัทที่ผมอาจจะลงทุนไปแล้วบ้าง เพื่อเชื่อมต่อเป็นเป็นเป็น network ผมเป็นคน เชื่อมั่นในระบบ network ถ้าเป็น network เพราะเมื่อสมัยก่อนตอนที่ยังเดินสายบรรยายอยู่เนี่ยผมจะบรรยายเรื่องเรียกว่าเราต้อง consolidate ประเทศไทย เราจะ consolidate ได้เนี่ยเราเราก็ต้องเลือกว่า อันไหนที่ คือ เติบโตด้วยกันแต่บางบางบริษัทมีศักยภาพที่ดีกว่าบางบริษัทมีศักยภาพที่น้อยกว่า นะฮะแต่ว่าเก่งด้วยกันทั้งคู่ นะถ้าหากว่าเขาจับมือกันร่วมมือกัน collaborate กัน มันก็สามารถไปต่อได้ นะแล้วไปใหญ่ได้ด้วยอย่างเงี้ยเราพยายามจะมองในมุม consolidate ให้มาก ฉะนั้นเลือกประเภทเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะเป็นการปิดกั้น บางกลุ่มเทคโนโลยีที่เขามีความสามารถ พูดถึงบางส่วนได้คงไม่ถึงอยาก จะแชร์ให้เป็นที่กว้างขวางเพราะ ผมยังคงอยากให้ gut feeling ของพวกเราเนี่ยมุ่งไปสู่การช่วยเหลือพวกสตาร์ทอัพเป็นหลัก แต่ถามว่ามีไหม มี อย่างประโยคที่ถามเนี่ย คือ บางคนเนี่ยเราพูดคุยแล้วเราก็รู้เลยว่ามีเป้าหมายเพียงแค่ปั้นบริษัทขึ้นมา ถ้ามีคนมาซื้อก็ขายเลย อันนี้เยอะ เยอะแต่ว่า แต่ว่า มันอย่างน้อยมันเป็นบทพิสูจน์ว่าเขามีความสามารถจริง เขาจึงสามารถปั้นบริษัทได้เพียงแต่ระหว่างปั้นเนี่ยเขามาหาเราเพราะเขาคิดว่า คนอย่างเราเนี่ยพอจะช่วย เหลือจะแนะนำหรือแม้กระทั่งจะ ช่วย support ทางด้านทางด้าน financial ให้ได้บ้างเนี่ย อันนี้จะมีมีเยอะมากกว่าด้วยมีเยอะมากกว่าที่ ที่ที่เราตัดสินใจแล้วเขาเดินต่อด้วยตนเองอันนี้มีเยอะ แต่ก็ไม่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 ปิดกั้นนะครับหมายถึงว่าคุณก็ยัง ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลคุณภาพของประเทศนี้อยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ welcome ครับ ไม่ว่าจะมาเมื่อไหร่ก็ยินดีเปิดประตูกว้าง แต่ก็มีอีกบาง บางบริษัท ที่ just เพียงแค่ อาจจะเรียกว่าเป็น fake อะเพียงแค่มาต้องการ เงินเห็นเราเป็น วี ซี หรือเห็นเราเป็น Angel เพื่อที่จะลงไปช่วย support ผมก็มี มีพลาดไปบ้างแต่น้อยมากน้อยมาก น้อยมาก เพียงแต่ เนื่องจาก ใจเรามันมุ่งไปในทางว่าอยากจะ สร้างคน นั้นบางทีมันก็ อาจจะ การรับฟังข้อมูลเนี่ยก็อาจจะมีเผลอไผลไปบ้าง แต่ต้องถือว่าน้อยเพราะว่าอายุป่านนี้แล้วพลาดบ่อยๆมันก็ไม่ดีใช่ไหม <laughs> ที่จริงก็ดูไม่ยากนักเพียงแต่ ผมอย่างนี้เมื่อสักครู่ผมยอมรับแล้วผมว่ามีมีพลาดไปบ้าง เพราะว่าเด็กบางคนเขาก็ present เก่งจริงๆพักหลังผมละเอียดขึ้นผมใช้ทีมไม่ใช่แค่ผมคนเดียวละผมใช้ทีมไป verify แล้วก็ค่อนข้างได้ผลเลยครับทีม verify เนี่ยเพราะเราลงไปดูละเอียดเลย ดู balance sheet ดูกระบวนการ ที่อยู่ spend ไปสำหรับเรื่องการขยายธุรกิจ เนี่ยว่ามันถูกวิธีไหมมันมีอะไรที่ ที่เทาๆไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเจออะไรที่เทาเราก็แนะนำ เราก็แนะนำ เพราะว่า ประเทศเราเนี่ยยังมีช่องโหว่สำหรับ พวกสีเทานี่เยอะ ผมก็พยายามที่จะ สอนเขา ให้ ให้หลีกเลี่ยง เพราะว่าถ้าเรายอมรับ สีเทานี้ตั้งแต่วันนี้มันก็จะเป็นเทาตลอดไป ซึ่งผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ไม่อยากเห็นอย่างนั้นเราก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่จะลงไปช่วยเท่าที่เขาจะเดินผ่านมา หาเรามาเฉียดเราอะไรอย่างเงี้ย ผมสามารถให้ความเห็นได้ว่าลงทุนสตาร์ทอัพเนี่ยถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะหลงเข้าไปสู่ในวังวน นั้นคือถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยผลตอบแทนมัน สามารถไปถึงสิบเท่าร้อยเท่าได้ บางทีเนี่ย มันก็มีพลาดพลั้งไปบ้างสำหรับ นักลงทุนส่วนใหญ่ที่สนใจเรื่องแบบนี้นะที่ที่ที่ ใส่เงินลงทุนลงไปช่วยเหลือสภาพคล่องเพื่อให้เขาไปต่อเนี่ย ซึ่งถ้าเราถ้าเราฝังไว้กับแนวคิดแบบเรื่องอุ้ยต้องการผลตอบแทนสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเท่าร้อยเท่าเนี่ย เราต้องลงทุนสตาร์ทอัพอย่างเดียว ผมถ้าเราเริ่มต้นด้วย logic เนี่ยเราจะมีโอกาสพลาดสูงแต่สำหรับผมนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผลตอบแทนที่ที่จะ turn กลับมาในระยะสั้นระยะยาวเนี่ย ผมก็มีเป้าหมายส่วนตัวผม เหมือนกัน นะฮะซึ่งเป็นเป้าหมายส่วนตัวที่ไม่ไม่เกาะเกี่ยวกับใครเลย แต่ว่า คือถ้าเรียนกันตรงๆก็คือมันก็ มันเกินมักมักจะเกินความคาดหมายเช่นเราสมมติเอ้ยเราอยากจะได้ นับตั้งแต่ day one ที่เรา invest ไปเราอยากจะได้สักภายใน สองปีไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าห้าเท่าอันนี้ไม่ใช่เป็นสูตรนะฮะไม่ต่ำกว่าห้าเท่าแต่จริงๆเนี่ยถ้าลงมือถ้าลงไปช่วยด้วยลงไปเชื่อม network ให้ด้วย ใช่ไหมลงไปต่อจิ๊กซอว์ให้ด้วยเนี่ย มันได้มากมันไปมากกว่านั้น ตรงเนี้ยมันเป็นผมผมคิดว่ามันเป็น turning point ที่สำคัญสำหรับนักลงทุนทั่วๆไป คือถ้าหากว่าเรา ถ้าสมมตินักลงทุนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีการรวมตัวกันแล้วก็สร้างกระบวนการ ตรวจสอบวิเคราะห์ วิเคราะห์แนวทางการการทำธุรกิจประเภทนี้ ซึ่งเราอาจจะร่วมกับสถาบันใดสถาบันหนึ่งหรือหลายๆสถาบัน เพื่อทำให้เกิดการคัดกรอง ที่เหมาะสมนะ ผมคิดว่ามันเรามีโอกาสสร้างแนวแนวคิดแนวทางใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็น ไอ ที นี่แหละครับ เป็นเรื่องเทคโนโลยีนะครับที่ที่สร้างผลตอบแทนได้เยอะก็ธุรกิจอื่นๆมันก็มันก็มันก็มี growth ของมันนะฮะแล้วก็มันก็เป็นหลายช่องทางที่เป็นการสร้างความมั่งคั่งให้กับให้กับผู้ลงทุน อาจจะเป็นผู้ลงทุนตั้งแต่ day one หรือแม้กระทั่งผู้ลงทุนที่ที่เกิดขึ้นในระหว่าง ระหว่างกลาง ธุรกิจที่ผมไปลงส่วนใหญ่นะเอาว่าส่วนใหญ่ของการลงทุนนะฮะ มัน มีเรื่องเทคโนโลยีนะน้อย ผมเพิ่งจะมาใส่ใจในช่วงหลังๆในการลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีเดิมทีเป็นแค่ consult ให้คำแนะนำปรึกษาเพราะเราอยากเห็นทิศทางที่เหมาะสมเราอยากเห็นการเติบโตที่ดีของพวกเขาแต่ตอนหลังก็มีความจำเป็นที่เข้าไปเข้าไปลงด้วย คือมีหลายบริษัทที่ success มีหลายบริษัทที่ fail นะครับต้องยอมรับตรงแต่คำว่า fail นี่ไม่ได้หมายถึงว่า ล้มหายตายจากไปจนกระทั่ง ไม่สามารถยืนอยู่บนเวที เวทีได้เนี่ยมันก็เป็นมันไปไม่ถึงไม่ถึงฝั่ง เท่านั้นเองเอาว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยกำลังจะชักชวนชักชวนผู้คนให้มา มามามาสนใจลงทุนอย่างถูกวิธี เพราะโชคดีตอนนี้ผมได้ทีมงานที่แข็งแรงแข็งแกร่งและมีความรู้ความเข้าใจเรื่องความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเข้ามากลุ่มใหญ่ ซึ่งผมเชื่อว่าเรา ถือว่าเราช่วยกัน นะฮะเราช่วยกัน ถ้าจะมองเป็นศาสตร์เนี่ยมันวันนี้มันยังกำหนดเป็นศาสตร์ไม่ได้ แต่ว่าอยากจะ ทำให้มันเป็น อย่าทำให้มันเป็นศาสตร์เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะเดี๋ยวเราก็จะมีมี มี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 เส้นทางที่เราจะ เปิดให้ดูเป็นระยะระยะตอนนี้เรียกว่าจะโฟกัสละจะโฟกัส ผมไม่ตำหนิ รัฐนะฮะแต่ผมคิดว่าองค์ประกอบสำคัญที่ช่วย ส่งเสริมให้ ให้ คนรุ่นใหม่ เดินสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้และ สามารถประกาศตนเองเป็นยูนิคอร์นได้เนี่ย รัฐเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุน ผมไม่ได้หมายผมไม่ได้พูดถึงในมุมของของงบประมาณ ผมพูดถึงในมุมของการบริหารจัดการ นะถ้าเราเห็นใครที่ มีแวว ที่ดีมีความรู้ดีและมีความตั้งใจดีเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์ประเทศชาติแล้วเนี่ย ถ้าผมคิดว่า ทางทางผู้บริหารทางฝั่งรัฐบาลเนี่ย ถ้าให้ความสนับสนุนเต็มที่เนี่ย ก็จะ ไปถึงเป้าหมายได้เร็วนะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่น เช่นอย่าง งานเอเปกที่จะจัดใหญ่ ร้อยกว่าประเทศที่จะมาจัดในประเทศไทยเนี่ยผู้นำประเทศที่จะมาในประเทศไทยเนี่ย แต่ก่อนงานเอเปกเนี่ยจะเป็นงานงาน งานใหญ่อีกงานหนึ่งของประเทศเราก็คือคือเราจะมี ซี อี โอ จำนวน เข้าใจว่า เก้าสิบ ประเทศเป็น ซี อี โอ ใหญ่ๆ เข้ามาประชุมที่เราก่อนจะเกิดเอเปก ผมก็พยายาม อยากจะแทรก ก็ไม่ได้มี power อะไรนะเป็นแต่แค่จะแนะนำ ผ่านไปถึง ผู้จัดว่า เอ้ยเรายูนิคอร์นมาโชว์ได้ไหม เพื่อให้ต่างชาติ ผู้นำประเทศเขามองเห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยก็มีนะยูนิคอร์นเนี่ย แล้วจะมีเป็นยูนิคอร์นที่ ที่ เก่งพอที่จะอวดกับชาวโลกได้นะ อันนี้ผมว่าถ้าเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยผมว่าไปได้นะยังไงพวก you ช่วยกันด้วยนะช่วยกันพูดถึงว่าเฮ้ยต้องให้เห็น ประเทศไทยไม่ได้มีความเพียงแค่ความงดงามทางด้าน ภูมิประเทศและขนบประเพณีอัน ที่ที่ปู่ย่าตายายเราสั่งสมไว้ให้แต่ประเทศไทยมีเด็กที่เก่งๆที่สามารถ เติบโตขึ้นมาก้าวขึ้นมาอยู่ในจุด ที่ เป็นความสำเร็จ ของตัวเองได้หลายบริษัท แต่ถ้าหากว่าเราสามารถคอมมิตว่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะชวนยูนิคอร์นที่ ว่าสามยูนิคอร์นเนี่ย you จะมาช่วยสร้างยูนิคอร์นตัวที่สี่ที่ห้าได้ไหม ที่หกได้ไหมอย่างเงี้ยผมคิดว่าเราต้องร่วมมือกัน ต้องร่วมมือกัน สื่อทุกสื่อเนี่ยถ้าร่วมมือกันในสิ่งนี้เราต้องประกาศให้ชาวโลกเห็นว่า ประเทศไทยมีดีไม่ใช่เพียงแค่ สถานที่งดงามคนมีมิตรไมตรีเท่านั้นแต่คนเก่งๆที่สามารถฟันฝ่าแล้วก็ก้าวขึ้นมาถึงจุดที่น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของประเทศด้วยบางทีผมก็คุยกับท็อปไว้นะบอกเฮ้ยท็อป เนี่ยเดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวผมอาจจะเชิญสามยูนิคอร์นมาคุยกันนะ เฮ้ยเรามาช่วยกันดูที่ว่าเราจะสร้างเราจะหาวิธีสนับสนุนให้เกิดยูนิคอร์นตัวที่สามที่สี่ที่ห้าได้ไหมแต่ในส่วนของผมที่ผม คุยกับ network ของผมไว้เนี่ย เรามีแผนไปถึงตรงนั้นครับความจริงสร้างยูนิคอร์นเนี่ยมันมันโชว์อะไรเหรอมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่มันเพียงแต่ว่าใช้ ใช้เป็นแต้มต่อในการ พูดคุยกับชาวโลก ได้ว่าประเทศไทยไม่ได้มีแค่ บ้านเมืองที่สวยงามไม่ได้มีเพียงแค่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่งดงามเท่านั้นแต่ว่าเราเป็นมีเด็กที่มีความรู้มีคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ผมเชื่อว่า ยังเกิดได้อีกหลายยูนิคอร์นครับ ผมคิดว่า เราคง หนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลง คือโลกแห่งเรื่องเรื่องคริปโตเนี่ยมันเป็นโลกที่แพร่กระจายไป ไปไปในหลายประเทศมากแล้ว แล้วมันก็มีเส้นทางที่ดำเนินไป อย่างเติบโตและยิ่งใหญ่ขึ้นทุกที เราหนีไม่ไม่หนีไม่พ้น เพียงแต่เราเลือก ถ้าผมเองส่วนตัวทำไมทำไมผมถึงไม่ลงทุนคริปโตเลยผมก็ไม่ได้หมายความว่าคริปโตไม่ดีนะเพราะว่าคนในครอบครัวผมก็มี มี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 บางคนที่ลงทุนในเรื่องคริปโตด้วย เพียงแต่ผมเอง ยังคิดว่ามันมีสิ่งที่อยู่ในใจผมเนี่ยมันมีสิ่งที่ ที่เล็กแต่ใหญ่กว่านั้น นั่นคือความมั่นคงความยั่งยืนของ ของประเทศเรา ผมอย่างน้อยชีวิตบั้นปลายชีวิตผมเนี่ยผมอยากเห็น ผมอยากจะ ให้มีการ ส่งไม้ต่อไปยังคนรุ่นใหม่ ที่ มีความเข้าใจอย่างถูกต้องและแท้จริง และมีคุณธรรม ผมจึงหันมาเล่นกับเรื่องนี้ฮะ ผมไม่บังอาจไป ไปไปออกความเห็นว่าเอ้ยคริปโตมันมีอย่างงู้นอย่างนี้คือมันเขาก็มีปัญหาของเขาเอง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะผ่านความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ ของนักลงทุนไปได้เนี่ยมัน มันแน่นอนมันก็จะมี regulator ที่เกี่ยวข้อง อีกมาก นะถ้า regulator เข้าใจก็ดีไปถ้า regulator ไม่เข้าใจก็อาจจะ เป็นอุปสรรค แต่ยังไงก็ตามไม่สามารถกีดขวางได้ครับ เพราะโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเดินเร็วมากและแรงมาก ไม่คอมเมนต์ในเชิงบวกหรือลบแล้วกันนะ <laughs> เพราะตัวเอง เลือกที่จะไม่ไม่เดินลงไปตรงนั้น ฮะ